วู้ดดี้อนุโมทบุญหลังสาวคนนี้ขอขมาลาบวชที่ศรีลังกา1 ปีเต็ม เป็นหมอทำนายที่มาแรงมากๆอย่างหมอปลายพรายกระซิบ โดยเราจะเห็นว่าเธอทำนายเหตุการณ์ต่างๆอยู่บ่อยครั้ง ทั้งเรื่องในวงการบันเทิง เรื่องการเมืองและบ้านเมือง แต่ตอนนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับหมอปลายเมื่อทราบว่าเธอจะกำลังบวช โดยทางด้านวู้ดดี้ได้โพสต์ภาพขณะที่หมอปลายเข้าขมา พร้อมบอกว่ารู้จักกันมาเป็น10 ปีวันนี้หมอปลาย ปลายนาวาราชาได้มาขอขมาลาบวชไปไกลถึงศรีลังกา1 ปีเต็ม พี่ขออนุโมทนาบุญใหญ่ในครั้งนี้และขอให้บุญรักษานะครับน้อง ทางทีมงาน SBB Daily อนุโมทนาบุญใหญ่ในครั้งนี้ไหมด้วยนะคะ